คาบแล้ว คาบแล้ว อยู่แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่แน่มันเลย โอ้โห สวย กินไส้เดือนนี่ว่า เอ้า อ้าว โอ้ จมเลยป่ะ กินไว้ขนาด โอ้โห จม อืม ตัวนี้ติดก่อน ตัวนั้น ตัวนั้นก็ติดด้วยกัน <laughs> ติดมาเป็นครูแล้ว เอา เสียวได้ป่ะ รับผลงานเราก็ได้ สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนบ่ายๆครับผม ตกเบ็ดครับผม ฟังนนเป็นฟาร์มไก่ตีป่ะเนาะ ฟังนี่เซลๆ อืม ตก เหยื่อไส้เดือนที่เก่าครับผม อยู่เหยื่อไส้เดือน ตามล่าหาปลานิลใหญ่ครับผม ในคลองธรรมศาสตร์ครับ อืม บ้านคนเนี่ยครับ เหยื่อไส้เดือน นี่ครับผม น้ำลึกมา น้ำมิดหัวเลยว่ะ น้ำสิไหลแน่นิดนึงนะครับ เห็นบ่ น้ำมันไหล ครับผม ตามหาปลานิลใหญ่ สิเจอบ่มัน คือลอยเข้ามาพี่วะ ปลากินแล้วบ่ ลอยไปพุ่นเซย โอ้ เหยื่อเบิด ไก่ตีแท้ๆ เฮ้ย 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 ตัวเอาละ โอ้ ปลาขาว ปลาหางแดงครับผม อืม ตัวแรกมาแล้วครับผม กอหนอกอีกครับเนี่ย ไม่กอปลา ใช่แต่เมื่อกี้คือดึงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย นู่น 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 โอ้ ไกลก็ได้ โอ้ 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 ไปแล้วครับ โอ้โห แห้งเกินไป โอ้ ได้ไปไกลตีนเนาะมัน โอ้ โอ้โห เอาละบ่ มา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  จมไหม โอ้ปลายังอ่ะโอ้โห ปลาตะเพียนปลาสร้อย ไก่ตื่นอีกแล้ว แต้มที่สองครับผม ตัวเบสเป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับผม ศูนย์จุดแปด แล้วก็ สายเอ็นเบอร์ สองจุดห้า สายเมนนั่นนะสายหนานี่ก็เป็นสอง เบอร์ยี่สิบอันนี้ตัวนี้เบอร์ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเดี๋ยวสิใส่เหยื่อล่อนำ ผสมเหยื่อกัน ใส่เหยื่ออ้อยนำเป็น เหยื่อให้เกียรติ กุ้งปน ตัวนี้ปลาขาวก็กินดีปลาสร้อยก็กินดี นี่ใส่เหยื่อตัวนี้ เป็นเหยื่อล่อ ตัวนั้น น้ำมันดักไหลแห้งเลยตัวนี้ อืม เออ มีแต่ใส่นี่เลย โอ้ไก่ก็ได้เนาะ ชึบ เพื่อมันไหลมา น้ำมันไหล เป็นไงคันนี้คือเงียบเหงา ทำไมมันเงียบเหงาคันนี้ ขาบแล้ว ขาบแล้วอยู่แล้วโอ้โหตัวใหญ่แน่เหมือนเลย โอ้โหสวย กินไส้เดือนนี่ว่า เอ้า หลุดเกือบบ่ได้ โอ้โห เป็นไดตัวนี้ไหลไป มีปลากิน ปลากินพอ เกี่ยวพอได้หลุดซ้ำ หาตามล่าหาปลานิลสิพอปลานิลบ่ครับผม ชึบ เพื่อมันไหลมา ตามล่าหาปลานิลครับ คือบ่ติดวะ เบิดเหยื่อเลยโอ้แม่นอีหลี ขี้กระเดือนกันกับเปื่อยไว้พุ่น สวบบาดเดียวไปอำลำเลย สตริป เอา เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เป็นไปได้ไงอะ บ่ติดจักดอกเลย สรุป เพื่อมันไหลมา คันนี้คือมิดดีๆเลย เอ้า หายไปไสแล้วครับ ทุนเบ็ดคือจมโอ้จมโอ้ ทุนกำลังจมใส่เลยครับผม มับเขาเลย มับ โยนไปพุ่นเผื่อมันไหลมาอีกคือเก่า สิพ้อปลานิลอยู่บ่มื้อนี้บ่พ้อนี่บ่มีปลานิลใหญ่ มีปลานิลบ่ อืมเอาน้ำตื้นบ่ เอาน้ำตื้นบ่ มองนี่ก็คือลึก นี่เป็นมองนี่เป็นวัง มันตื้น อืม เอ้ย ตอกลงค่อยๆเอ้ย โอ้ติดไม้ ติดไม้เขาแล้ว อืม โอ้ปลายังอยู่เสย <laughs> แน่นอนของใหม่ ปลายังอยู่ครับ โอ้มันเกาะอีกคันหนึ่ง มันเกาะอีกหมากตัวหนึ่งไปแล้ว ปลายังอยู่ มา เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอา เฮ็ดอยู่แล้วครับผม <laughs> แม่นอีหลีตัวน้อยเมื่อกี้ใส่สีเดือนใหญ่ เกินบ่ได้ ใส่เดือนก็เบิดแล้วครับผมตอนนี้ก็เอาเหยื่อให้เกียร์ตก ทางพุ่นอันหนึ่ง อยู่นี่ก็ ใส่เดือนเบิดแล้วก็บ่อยากอ่านปานใด ปลาบ่ค่อยกิน เหยื่อนี่ครับปลากินเหยื่อสด ทางนั้นก็ดึงทางนู้น อืม โอ้โห หือติดพร้อมกันว่าบัดนี้เอ้าหลุดโอ้ ของใหม่ ของใหม่อีกแล้ว ตามหาปลานิลบ่เห็นปลานิลเลยครับพี่น้องโอ้ บ่เห็นจักตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินแล้วเหรอกินแล้วเลย โอ้โห นั่น <laughs> กำลังบ่นว่าบ่เห็นปลานิลฮ่ากินรอบค่ำเว้ย ลูกครับผมตัวนี้ ตัวงามเนาะ เพิ่งจิบ่นได้นี่โอ้บ่ทันขาดคำเลย แต่ตอนเอาเจียใส่เดือนบ่กิน มันกินรอบค่ำบ่ กินแล้วบ่กินอีกแล้วบ่กินอีกแล้ว มา กินก็เอา ปลาขาวน้อย เอาละเอาละ แล้วบัดนี้ ไม่พลาดอย่าให้พลาดตอนนี้ โอ้ตัวไหนครับ ดึงด้วยกัน สิเอาตัวใดบ่ อืมตัวนี้ติดก่อนตัวนั้นตัวนั้นก็ติดด้วยกัน <laughs> ติดมาเป็นครูแล้วเอา เสียเอาได้บ่นะ ติดมาเลยสองไป เบิดไงแต่สนิทว่า ใส่เยอะไปก่อน ใส่เยอะแล้วก็ลงไปก่อน เผื่อมันกินเร็ว ว่าสิกลับแล้วทาเยียเบิดก่อนเหยื่อเหลืออีกนิดเดียว เหลือวันสำหรับพวกมึง ปลาตัวน้อยใส่เหยื่อหลายบ่ติด สวยๆ เหยื่อหมดแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้วเหร อย่างบ่เบิดบ่ ไป เราจะไปดู ผลงานเราวันนี้ จะได้เยอะขนาดไหน ไปดูผลงานกันครับผม แต่บ่ายโอ้ยหนักนะ สองกิโลได้เด้อครับเด้อ สองกิโลได้อยู่ สองกิโลได้อยู่มีปลากระแยงในบริไทยครับผม แรกๆปลากระแยงบริไทย ตัวใหญ่กับบริไทยตะเพียนใหญ่กับ เพียนใหญ่กินไก่ฟัง ถือว่าใหญ่กว่าซุ่มนั้น ใหญ่กว่าซุ่ม ทางกลางเนาะ โอเค รับผลงานเราก็ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ